ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาค 3 ขอรายงานข้อมูลในภาคเหนือประจำสัปดาห์ ห้วงวันที่ 27 มกราคม ถึง 2 กุมภาพันธ์ 2568 ลักษณะอากาศตลอดทั้งสัปดาห์พบว่าตอนบนของภาคมีอากาศหนาวทั่วไปในระยะครึ่งแรกของช่วง จากนั้นอุณหภูมิสูงขึ้น แต่ยังคงมีอากาศหนาวเกือบทั่วไป ส่วนตอนล่างของภาคมีอากาศเย็นทั่วไป กับมีอากาศหนาวหลายพื้นที่ บริเวณเทือกเขาและยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยมีรายงานลมกระโชกแรงบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์ในวันที่ 26 มกราคม จุดความร้อนสะสมตลอดทั้งสัปดาห์พบ 2,180 จุด เปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาพบว่าเพิ่มขึ้น 1,889 จุด หรือคิดเป็นร้อยละ 86.65 ซึ่งพบมากที่สุด 3 อันดับคือจังหวัดตาก 516 จุด จังหวัดอุตรดิตถ์ 310 จุด และจังหวัดเพชรบูรณ์ 285 จุด ส่วนคุณภาพอากาศพบว่าตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา ภาพรวมมีค่า PM 2.5 และ AQI อยู่ระดับสีเขียวถึงสีส้ม ในระดับดีถึงเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพ จะมี 11 จังหวัดที่ในสัปดาห์นี้ส่วนใหญ่ระดับสีส้มเกินเกณฑ์มาตรฐาน ซึ่งเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพ คือจังหวัดพะเยา แพร่ น่าน ตาก อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ พิษณุโลก สุโขทัย พิจิตร นครสวรรค์ และอุทัยธานี ส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ระดับสีเขียวและเหลือง อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงดี ซึ่งไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ อัตราระบายอากาศตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ระบายอากาศได้น้อย ทำให้มลพิษทางอากาศสามารถแพร่กระจายได้อย่างจำกัด การเผาในที่โล่งระหว่างที่การระบายอากาศต่ำจะส่งผลกระทบมาก ส่วนการปฏิบัติงานที่สำคัญในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมา พลตรีชายแดน กฤษณสุวรรณ รองแม่ทัพภาคที่ 3 รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาค 3 ให้การต้อนรับนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ที่ได้เดินทางมามอบนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และกิจกรรมลดการเผา และได้เข้าร่วมประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ เพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง และให้การต้อนรับพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม และผู้บัญชาการทหารอากาศ ในโอกาสเดินทางมาเปิดการฝึกบินควบคุมไฟป่ากองทัพอากาศ และตรวจความพร้อมของกำลังพลและอากาศยาน และให้การต้อนรับ ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง พื้นที่กลุ่มป่าเขื่อนภูมิพล และได้เยี่ยมชมการลงนามบันทึกความร่วมมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิง และได้เยี่ยมชมนิทรรศการจากหน่วยงานต่างๆ รวมทั้งได้บินสำรวจสภาพป่าเพื่อตรวจสอบพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้ไฟป่า และเยี่ยมจุดเฝ้าระวัง ณ จุดเฝ้าระวังผาแดงหลวง รอยต่อระหว่างอำเภอสามเงาจังหวัดตาก และอำเภอลี้จังหวัดลำพูน รวมทั้งเข้าเยี่ยมคำนับผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา และจังหวัดแม่ฮ่องสอน และรับฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับแนวทางและแผนเผชิญเหตุในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองในพื้นที่ พลตรีณภัทร ศรีธนโชติ เลขาธิการ กอรมน.ภาค 3 เข้าร่วมประชุมกับคณะกรรมาธิการป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากภัยธรรมชาติและสาธารณภัย สภาผู้แทนราษฎรที่มาศึกษาดูแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า และได้เข้าร่วมประชุมติดตามสถานการณ์ผลการปฏิบัติงานที่สำคัญ และร่วมหารือและตอบข้อซักถามในประเด็นที่ครม.อนุมัติงบกลาง เพื่อดำเนินการตามมาตรการรับมือสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองพลตรีปิยชาติ สุญญคณิตผู้อำนวยการศูนย์บริการน้ำและป่าต้นน้ำกอรมนภาค 3 เป็นประธานการประชุมติดตามสถานการณ์การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองของกอรมน 17 จังหวัดภาคเหนือเพื่อติดตามการปฏิบัติและสถานการณ์ประจำสัปดาห์ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาค 3 ดำเนินการตรวจภูมิประเทศเพื่อเตรียมจัดกิจกรรมทำแนวกันไฟรอบพระตำหนักภูพิงคราชนิเวศอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ที่จะจัดในวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือขึ้นบินปฏิบัติการเพื่อบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กด้วยเทคนิคการลดอุณหภูมิชั้นบรรยากาศผกผันด้วยการสเปรย์น้ำปรับลดอุณหภูมิเพื่อระบายฝุ่นละอองโดยใช้เครื่องบินจำนวน 50 เที่ยวพื้นที่เป้าหมายจังหวัดพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์สุโขทัยและอุตรดิตถ์ส่วนการปฏิบัติงานอื่นๆมีดังนี้ครับการทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่าจำนวน 19 ครั้งการรณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างการรับรู้จำนวน 37 ครั้งการลาดตระเวนป้องกันการลักลอบเผาป่าจำนวน 445 ครั้งการดับไฟไหม้ไฟป่าจำนวน 129 ครั้งการฝึกอบรมป้องกันไฟป่าและหมอกควันจำนวน 6 ครั้งการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการป้องกันและแก้ไขจำนวน 40 ครั้งการเข้าร่วมกิจกรรม Kick Off กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวน 4 ครั้งการฉีดพ่นละอองน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นในอากาศจำนวน 29 ครั้งการไถกลบตอซังข้าวและวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรจำนวน 1 ครั้งการจับกุมผู้กระทำความผิดในการลักลอบเผาในที่โล่ง 4 ครั้งการบังคับใช้กฎหมายห้ามเผาในที่โล่งจำนวน 3 ครั้งการแจกหน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่นละอองจำนวน 2 ครั้งการสำรวจแหล่งน้ำเพื่อใช้ในการดับไฟป่าจำนวน 1 ครั้งและการตรวจจับรถควันดำเกินกฎหมายกำหนดจำนวน 2 ครั้ง